สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เพียงกินองุ่นบ่อยๆ ผลลัพธ์ออกมาไม่น่าเชื่อ ร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ องุ่นมีสารอาหารที่สำคัญ คือน้ำตาลและสารอาหารจำพวกกรดอินทรีย์ เช่นน้ำตาลกลูโคส น้ำตาลซูโคส วิตามินซี เหล็กและแคลเซียม การรับประทานองุ่นเป็นประจำนั้น มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง บำรุงหัวใจ แก้กระหาย ขับปัสสาวะ และบำรุงกำลัง คนที่ร่างกายผอมแห้ง แก่ก่อนวัย หากรับประทานองุ่นเป็นประจำนั้น จะสามารถช่วยเสริมทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้ ประโยชน์ขององุ่น หากกินเข้าไปแล้ว จะได้ผลแบบนี้ ข้อที่หนึ่ง สามารถลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ข้อที่สอง ระดับน้ำตาลในองุ่น มีวิตามิน สำหรับทำให้สมองสดชื่น ทานบ่อยๆ ช่วยต้านความเหนื่อยล้าของสมองได้ ข้อที่สาม ผู้สูบบุหรี่ในระยะยาวนั้น จะต้องทานองุ่นมากขึ้น เพราะองุ่นช่วยล้างพิษในปอด และระบบทางเดินหายใจ ช่วยบรรเทาอาการอักเสบที่เกิดจากการสูบบุหรี่ ข้อที่สี่ น้ำองุ่นช่วยให้ผู้ป่วยที่ร่างกายอ่อนแอ จากโรคหลอดเลือดแดงแข็งตัว และโรคไตอักเสบ ดื่มน้ำองุ่นสดๆ จะช่วยต้านไวรัสอีกด้วย ข้อที่ห้า กินองุ่นไม่ทำให้อ้วน ผู้หญิงที่กินองุ่นเปลือกดำสดทุกวัน ไม่เพียงแต่สามารถลดน้ำหนัก แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ข้อที่หก ลูกเกดมีคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะสำหรับผู้ที่ร่างกายอ่อนแอ ช่วยให้อยากอาหารและเรียกน้ำย่อย ข้อที่เจ็ด ป้องกันอาการแพ้ ต่อต้านริ้วรอย เพิ่มภูมิคุ้มกัน วิธีการล้างองุ่นให้สะอาด เทน้ำในอ่างกับปริมาณน้ำให้พอดีกับองุ่น ใส่แป้งไปหนึ่งช้อน แล้วกวนแป้งกับน้ำให้เข้ากัน จากนั้นรอสองนาที นำองุ่นไปจุ่มน้ำ และนำองุ่นล้างออกด้วยน้ำสะอาด เพียงเท่านี้ก็สามารถกินองุ่นได้อย่างสบายใจและปลอดสารพิษ สามารถล้างได้สะอาดมากๆ แถมยังปราศจากน้ำยาตกค้าง เป็นวิธีที่ทำให้มีสุขภาพที่ดีมากเลยค่ะ ทำไมถึงใช้น้ำแป้งในการล้างสิ่งสกปรกออกจากองุ่น หนึ่ง เพราะแป้งมีความหนืดค่อนข้างมาก เมื่อล้างองุ่นในน้ำแป้ง ก็จะทำให้สิ่งสกปรกหลุดออกไป และองุ่นก็สะอาดมากขึ้น สอง วิธีนี้ทำให้ร่างกายปลอดสารพิษ และยังรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ